Red Rocco สองจุดแปด สี่คูณสี่ เกียร์อัตโนมัตินะครับทริปนี้นี่ลอง สี่ slow บวก Traction Control ครับ ไม่ยิง Diff Lock ครับ
ล้อตรงไหม
ล้อตรงตรงตรง ตรง
ล้อตรงไหม
ตรงค่ะล้อตรงเลยตรงเลย ดันดันอีกดันอีก เบาเบา ไปเลยทีละนิดทีละนิด ไปเลย ตรงเลยตรงตรงเลยตรงเลย ล้อไปซ้ายนิดนึงล้อมัน หักซ้ายนิดนึงค่ะ
ช้อนมารับไว้ก่อน มุมนี้นะครับ ผมต้องช้อนล้อขวามาสู้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าผมขึ้นไปซ้ายเนี่ยมันเป็นเนินถ้าผมงัดขึ้นไปเนี่ยแล้วหุบล้อเข้ามาเนี่ยผมมีสิทธิ์พลิกได้เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องช้าหยอดเข้าไว้ให้ช่วงล่างมาทำงานพูดง่ายๆช้าๆเข้าไว้ครับนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆหยอดครับ ผมเดินคันเร่งมานะครับผมจะดูว่าล้อข้างนู้นนะครับข้างซ้ายเนี่ยถึงจุดสูงสุดหรือยังนะมันถึงจุดสูงสุดแล้วแสดงว่า มันไม่สูงไปกว่านี้แล้วบางทีรถมันมีแรงบิดครับ มันสามารถที่จะดันจนพลิกได้นะครับ ผมก็พยายามที่จะเซฟรถที่สุดรถมันยังสภาพใหม่อยู่นะครับยังไม่กล้าแลกนะครับยังไม่กล้าแลกมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแบกขวามามันก็จะเริ่มลงแล้ว นะครับ
ล้อหลังยังยกอยู่ ได้อยู่ค่ะ ลงมาเลย เบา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 เฮียติดบันได พอพอดีกับบันไดเลยเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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  โอเค เบา ไปเลยไปเลยไปเลย
ถอยช้าๆถอยถอย ถอยถอย ถอยอีกถอยอีกอีก อีกอีก อีกอีกอีกพอโอเค ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก ถอยอีก ถอยอีกโอเค เดินหน้ามาช้าๆ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ล้อตรงถูกต้องแล้วมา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  มาโอเคเดินหน้า ช้าไว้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 หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน มา ล้อตรงถูกต้องหยุดก่อนหยุดก่อนล้อช้อนไปซ้ายนิดนิด มามามา ช้าช้าไว้ช้าช้าไว้หยุดก่อนหยุดก่อนขอดูใต้ท้องก่อน ไปไป ออกขวานิดนิด โอเคตรงมาตรงมาหยุดก่อนหยุดก่อน หน้ามันจะกระดกแล้วลงมาดันมาหนึ่งฟุต พอพอมาอีก มาอีกอีกอีก อีกอีก อีกอีก ออกขวานิดนึง หยุดก่อน มันจะติดเนินนะอ่าขึ้นมาดันมา ดันมาดัน เติมเติมคันเร่งเติมเติมออกขวาโทษทีพวงมาลัยออกขวาหยุดก่อนหยุดก่อน โอเคดีมาก มามาออกขวาหน่อยพอแล้วออกซ้ายออกซ้ายพวงมาลัยออกซ้ายหยุดก่อนช้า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  มามาหยุดก่อนพวงมาลัยออกขวาหน่อยนึง โอเคเติมคันเร่งนิดนิด ออกซ้ายออกซ้าย โอเคมาออกขวามานี่ มามา ออกซ้ายแหม่มออกซ้ายแหม่มออกซ้ายแหม่มเยอะๆออกซ้ายแหม่มเยอะๆมาดันดัน ออกขวาออกซ้ายแหม่มเยอะๆซ้ายก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนซ้ายแหม่มเยอะๆซ้ายซ้ายอีกหนึ่งฟุต เวลาเคลื่อนตัวขอให้เคลื่อนทีละฟุตไป ไปช้าๆหยุดหยุดหยุดออกขวา เคลื่อนหนึ่งฟุต พอหนึ่งฟุตหยุดก่อนมามา อ่า ตรงมาหนึ่งฟุต โอเคออกขวาแหม่ม ช้าไว้ช้าไว้ ดันช้าไว้ช้าไว้หยุดก่อนหยุดก่อน มามา มา มา โอเคหยุดก่อน ไป ไปไป ออกซ้ายหน่อย ออกซ้ายหน่อยซ้ายมือแหม่มซ้ายมือแหม่มเยอะๆซ้ายมือแหม่มเยอะๆเดี๋ยวมันจะพลิกซ้ายมือช้อนไว้ ซ้ายไว้ไปอีก เบาเบาเบา ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาดันดัน ดันดัน เบาเบรกหยอดลงมาหยอดลงมามามาลงมา หยุดก่อนมาดันมา ดันมาดันมา เบาเบาเบาลงมาล้อจะยกแล้วเบาเบาเดินมาอีกหนึ่งฟุต หนึ่งฟุต หนึ่งฟุต ดันดันออกขวาหน่อยดันดันพวงมาลัยออกขวาหน่อยดันดัน โอเคสวยงามสวยงามสวยงาม หยุดก่อนหยุดก่อน ออกขวาหน่อยพวงมาลัยออกขวาหน่อย เดินหนึ่งฟุต โอเคหยุดก่อนพวงมาลัยออกซ้ายหน่อย พอเดินหนึ่งฟุต เดินหนึ่งฟุต พอพวงมาลัยออกซ้ายหน่อย ซ้ายอีก ซ้ายอีกออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยพวงมาลัยออกขวาหน่อยโอเค โอเคเดินมาเดินหนึ่งฟุต ออกหยุดพวงมาลัยซ้ายหน่อย เดินหนึ่งฟุต หยุดก่อนหยุดก่อน ดันมาฟุตหนึ่งออกซ้ายหน่อยพวงมาลัยออกซ้ายนิดนึงเอ้ยออกขวาหน่อยพวงมาลัยออกขวาหน่อยโอเคตรงมา ตรงมาก่อน หักพวงมาลัยซ้ายนิดนึง อ่าโอเคหักซ้ายนิดนึง ดันมาดันมาดันมา ดันมาดันมาโอเคหยุดเบา ออกมาออกซ้ายออกซ้ายมาช้าๆทีละฟุตทีละฟุตเบรกเบามาดันมา ดันมาดันมา ออกซ้ายออกขวา อ่ะเอาละพอ
นะครับขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปการทดสอบ ครั้งนี้นะครับ revo Rocco เครื่องยนต์ สองจุดแปด สี่คูณสี่ เกียร์อัตโนมัตินี้นะครับ มีฟังก์ชันที่เรียกว่าระบบเสถียรภาพการทรงตัวและก็ระบบป้องกันล้อฟรี มีมาให้นะครับ โตโยต้า เรียกเทคโนโลยีของรุ่นนี้ว่า A T R C นะครับก็เป็นประมาณ Traction Control ที่คำว่ามี A นำหน้ากับ T R C นี่คือ ระบบนะครับป้องกันล้อฟรีของ Toyota เนี่ยมีการพัฒนาให้เหนือกว่าขึ้นไปอีกใน step หนึ่งนะฮะที่เขาคุยไว้นะครับ พูดง่ายๆนะครับปกติถ้าล้อใดล้อหนึ่งเนี่ยครับหมุนฟรีนะครับมันจะ สั่งสมองกลเนี่ยมาจับ ล้อที่หมุนฟรีเนี่ยแล้วก็จะกระแทกแรงไปอีกข้างหนึ่ง ส่วนในเรื่องของ A T R C เนี่ย Toyota คุยไว้ว่า มันจะลดกำลังการหมุนของล้อด้วยล้อที่หมุนฟรีเนี่ยให้มันหมุนน้อยลงปกติเนี่ยมันจะหมุนหมุนหมุนแล้วก็มาจับ กระแทกแรงไปข้างหนึ่งแต่อันนี้มันเพิ่มเติมเข้าไปตรงที่ว่า ล้อที่หมุนฟรีเนี่ยก็จะหมุน ช้าลงพูดง่ายๆ drop กำลังของล้อล้อนั้นนะครับที่เขาคุยไว้ แล้วก็เพิ่มไปยังแรงอีกล้ออีกข้างที่มันถูกกด นะครับ ทำไมนะครับไม่ยิง diff lock นะครับสำหรับทางแห้งๆนะครับทางที่มีลักษณะปีนป่าย นะครับและไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยนะครับ ระบบป้องกันล้อฟรีเนี่ยทำงานได้ดีกว่าระบบ diff lock ในส่วนตัวของบก.ที่คิดนะเช่นนั้นนะครับเพราะว่าอะไรไหมครับผมระบบ diff lock เนี่ยเมื่อสั่งการ diff lock ทำงานเสร็จเนี่ยนะครับ ล้อหน้ายังคงหมุนอิสระหมุนซ้ายหมุนขวาอิสระ นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ พูดง่ายๆก็เหมือนกับภาวะทำงานยังไม่เต็มที่แต่ล้อเนี่ยถ่ายพลังไปที่ล้อหลัง นะครับ อย่างเต็มที่เลยนะครับคราวนี้ล้อหลังเต็มที่สมมุติว่าล้อหลังมีการแขวนล้อหนึ่ง นะครับอีกล้อหนึ่งทำยังไงมันก็ดันล้อเดียวขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมุมทะแยงขึ้นมานะครับ ก็เท่ากับว่าล้อหน้า อิสระล้อที่ถูกกดก็ไม่หมุน นะครับล้อที่หมุนลอยในล้อหน้าก็หมุนฟรีไป สรุป diff lock ก็เคยก็คือดันล้อเดียวขึ้นมานั่นเองนะครับ รถที่ เล่นหนักขึ้นไปอีกเรื่อยๆส่วนใหญ่เขาก็ไปหา diff lock ใส่ ที่ล้อคู่หน้าอีกนะครับ เอาเป็นว่าเราตัดเรื่อง diff lock ออกไปก่อนนะครับผมกำลังจะบอกว่าฟังก์ชัน ที่เรียกว่า traction control เนี่ย เมื่อใส่สี่ slow แล้วเนี่ยนะครับฟังก์ชันนี้ไม่ได้ถูกตัดออกนะครับแต่มันตัดเสถียรภาพการทรงตัวออกอย่าเพิ่งไปหลงกับไฟ นะครับ ที่มันอยู่บนหน้าปัดนะครับ บางท่านอาจจะบอกโอ้มันตัดไปเรียบร้อยไม่ใช่ครับทุกยี่ห้อไม่ตัดนะครับสี่ low มีเสถียรภาพการทรงตัวครับ เมื่อล้อข้างหนึ่งข้างใดลอยนะครับหรืออยู่ในมุมทะแยงนะครับมันก็จะถ่ายแรง นะครับไปยังล้อที่ถูกกดในมุมทะแยง นะครับทำให้สามารถที่จะปีนป่ายได้ ก็เรียกว่าเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆสมองกลกับระบบ เอ บี เอส เนี่ยมันทำงานประสานกันนะครับ การทำงานค่อนข้างที่จะเฉียบขาดสู้ได้นะครับแล้วแต่เราเราต้องเลี้ยงรอบให้ได้จังหวะนะครับอย่าให้รอบมันมากเกินไปก็พูดง่ายๆใช้สี่ slow นะครับผมก็ใช้สี่ slow แล้วก็เกียร์ เอส หนึ่ง นะครับไม่ได้ยิง diff lock ทริปนี้ไม่มีการใช้ diff lock นะครับใช้ traction control ล้วนๆนะครับซึ่งผมก็คันนี้ก็ผ่าน ละมาหลายที่แล้วนะครับที่ใช้ traction control อาทิเช่นเขากระโจมนะครับ สอยมาลัยนะครับจังหวัดตาก และนี่ก็คือการทดสอบในพื้นที่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเห็นกันจะๆเลยว่าหลายจังหวะมากที่ล้อหมุนฟรีนะครับถ้าเป็นรถรุ่นก่อนๆต้องถอยครับถอยแล้วแทงใหม่ ผมทำการทดสอบเนี่ยสังเกตจะได้ยินคำว่าช้าๆเข้าไว้จอดเบรกจอดเบรกผมต้องการหยุดเพื่อให้น้ำหนักมันทิ้งลงล้อ อีกอย่างหนึ่งก็จะได้ดูช่วงล่างด้วยนะครับว่าบันดงบันไดมันจะแตกไหมนะครับคันนี้ผมเองบอกตรงว่าก็ยังไม่ได้ออฟโรดจ๋ายกช่วงล่างสูงสองนิ้วนะครับช่วงล่างที่สูงสองนิ้วเนี่ยนะครับสองนิ้วเนี่ยนะครับมันทำให้ยืดได้ดีล้อสัมผัสพื้นได้ดีถ้าล้อสัมผัสพื้นได้ดี มันก็จัดเป็นอาวุธชั้นหนึ่งถ้ายืดมาถึงถึงพื้นเลยนะครับ ยิ่ง ยิ่ง ทำงานได้เต็มที่เลยนะครับ แต่หลายจังหวะมันก็ลอยอยู่นะครับเพราะนี่คือรถ สี่คูณสี่ standard เพียงแต่ยกช่วงล่างขึ้นมานะครับช่วงล่างผมก็ใช้ของ Iron Man นะครับถามว่าดีที่สุดไหมนะครับคำตอบก็วันนี้ผมใช้อยู่นะครับตอบไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้ของยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็ใช้ของแต่ว่าถามว่าดีกว่า standard ไหมดีกว่า standard แน่นอนนะครับ standard ให้ความรู้สึกการขับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับระบบป้องกันล้อฟรีมันทำงานมันทำให้การขับนะครับ นุ่มนวลไปได้เรื่อยๆ ที่สำคัญนะครับ การขับรถยนต์ออฟโรดผู้ขับขี่และผู้ช่วย นะครับโดยเฉพาะผู้ขับขี่ลองให้คนอื่นลองขับดู แล้วตัวเองมายืนดูนอกรถจะทำให้เจ้าของรถเนี่ยได้เห็นสมรรถนะรถยนต์ของตัวเองอย่างแท้จริงว่า เออเนาะล้อมันหมุนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางครั้งเนี่ยนะครับคนขับไม่เคยออกมายืนนอกรถของตัวเองเลยขับเองอย่างเดียว มันก็เท่ากับว่าเราไม่รู้เลยว่าลักษณะการหมุนของล้อมันเป็นยังไงนะครับต้องยอมเสียเวลาสักครั้งหนึ่งหาใครก็ได้นะครับยิ่งรถยนต์รุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับคุณให้สุภาพสตรีภรรยาหรือเพื่อนคนไหนก็ได้ที่ขับรถไม่เป็นเลย มาขับเพราะมันเป็นเกียร์ออโต้แค่กดคันเร่งเติมนิดๆประคองพวงมาลัยแตะเบรกได้กลับพวงมาลัยได้แค่นี้ขับออฟโรดได้แล้วนะครับคุณก็ ลองมาบอกไลน์ดูแล้วเดี๋ยวตอนหลังก็คุณก็ขึ้นไปขับนะครับ บางคนไม่เคยออกมายืนนอกรถเลยจึงไม่รู้นะครับว่ารถยนต์ของคุณล้อมันทำงานยังไงนะครับเพราะฉะนั้น นี่คืออาวุธที่ร้ายกาจที่มีมาให้คือ traction control นะครับส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่ๆมีมาหมดแล้วแต่เวลาซื้อรถคุณจะต้องเช็คไปที่เบอร์ชัวร์ด้วย ไม่ได้มีให้ทุกรุ่นนะครับโดยเฉพาะ Toyota นี้ก็จอมกักอยู่เลยนะฮะถ้าไม่ใช่รุ่น Auto เอ ที ตัวท็อป ไม่มีมาให้นะครับคุณไปดู ช่องเบอร์ชัวร์ที่เรียกว่าระบบความปลอดภัย เช่นเดียวกับรถยนต์ทุกยี่ห้อด้วยคุณก็ไปดูด้วยว่ามีมาให้หรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Isuzu Mitsubishi นะครับ Mazda นะครับ Ford คุณไปลองดูแล้วคุณก็จะเห็นว่า รถยนต์ของคุณนั้น มีระบบพวกนี้หรือไม่นะครับอันนี้ผมก็ให้ ไอ้แมปนะครับเจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยลองขับนะครับช่วงแรกผมก็ขับอ่ะผมก็ให้มันขับอันนี้ไม่เคยขับหรอกนะเพราะที่บ้านไม่มีออฟโรด นะครับ ผมก็ให้ขับดูว่าเป็นยังไงก็ปรับเบาะนะครับบอกไปเรื่อยๆมันก็ ฟังตามที่ผมบอกผมก็ดูมุมพลิกคว่ำแค่นั้นนะครับ ขับยังไงก็ได้อย่าให้รถมันคว่ำ คว่ำแล้วมันก็เสียหายนะครับยังไม่พร้อมที่จะ ให้รถมันเสียรูปร่างเสีย body นะครับอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เองก็ได้ขับแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นผมเองก็ได้ยืนอยู่นอกรถ นะครับว่า เออล้อมันหมุนยังไงจังหวะนี้นะเออเนาะมันยกหมุนอย่างนี้นะ มุมนี้มันทำงานอย่างนี้นะไหนลองเติมคันเร่งทีนิดสิเติมคันเร่งทีนิดสิมันเหมือนกับเราให้เขาขับให้เราดูหน่อยว่ารถของเรามันหมุนยังไงนะครับ เมื่อเราเห็นภาพอย่างนี้เข้าใจแล้วนะครับอีกหน่อยเราไปในทางออฟโรด เราก็จะสู้ทางเล่นทางได้ดีกว่าแล้วก็รู้ว่า เราต้องทำยังไงบางทีบางคนเฮ้ยไปเผลอยกคันเร่งละนะครับ ไม่เอาละไม่สู้ละนะครับยกคันเร่งละ ไม่ใช่บางทีเติมคันเร่งทีละนิดทีคุณจะเห็นว่าล้อเนี่ยบางทีมันหมุนทีละเซนมันเคลื่อนที่ทีละเซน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 นี่แหละครับผมมันก็สามารถที่จะสู้เนินได้ คุณทำลักษณะแบบนี้แล้วครั้งหน้าคุณก็ลองเปรียบเทียบกับการยิง diff lock ดูคลิปนี้ผมยังไม่ได้ ใช้ในเรื่องของ diff lock นะครับเป็นแค่ traction control เท่านั้น เวลาเจอเนินสลับเนินแขวนอย่างเงี้ยนะครับที่สำคัญนะครับ ทำไมผมต้องหยุดบ่อยๆก็หยุดเพื่อให้ลองไงครับถ้าถอยแล้วเทคเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว นะครับผมต้องการโชว์นะครับว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงถ้าหยุดอยู่กับที่แล้วปั่นต่อไปทำได้ไหมทำได้เมื่อรู้ศักยภาพตัวเองว่าทำได้ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกระแทกกระทันไปถอยไปเทคเหมือนรถเทคโนโลยีรุ่นเดิมๆรถเดิมๆถ้าเจอเนินแขวนทำไม่ได้เขาก็แก้ด้วยการถอยถอยแล้วกระโจนให้แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเพื่อให้มันหลุด จากท้องจากเนินตรงนั้นนะครับแต่รถรุ่นใหม่ๆไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับมีเทคโนโลยี เราก็ใช้เทคโนโลยีเสริมเข้าไปในการขับเราจะได้เอาสมาธิไปมองดูทางมองมุมคว่ำมองมุมพลิกนะครับแล้วไปช้าๆจะได้ไม่ต้องโอเวอร์ในการ take บางที take ไป take มานะครับเชื่อไหมครับพลิกก็มี นะครับนี่แหละครับคือ ฟังก์ชันของเทคโนโลยีรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะเจ้า revo rocco นะครับผมขับคันนี้ผมบอกตรงว่า เปรียบเทียบกับ Sport Rider ของผมคันเดิมนะครับ Sport Rider คันเดิมของผมที่ใช้อยู่นี่ก็เหนื่อยกว่านี้แน่นอนนะครับผมยังไม่เคยผ่านอีกหลายมุมในตรงนี้ได้เลย นะครับเพราะว่า มันใช้แรงมากกว่านี้นะครับแล้วมันแตะช้าๆอย่างนี้ไปไม่ค่อยได้นะครับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆอย่างตัวนี้นะครับ ระบบ ในระบบที่เรียกว่าเสถียรภาพการทรงตัวและป้องกันล้อฟรีเนี่ยส่วนใหญ่มีมาให้เกือบทุกยี่ห้อแหละนะครับคุณไปดูสเปคดีๆ นะครับแล้วก็ทำให้การไปป่านะครับสนุกขึ้นขับเส้นทางออฟโรดได้ดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณต้องเข้าสนามฝึกก่อนนะครับสถานที่อย่างเงี้ยครับฝึกได้ไม่อันตรายนะครับเพราะถึงเวลาไปเจอสถานการณ์จริงๆแล้วนะครับ คุณอาจจะเพลี่ยงพล้ำก็ได้เพราะว่ามันอาจจะมีเหวมีร่อง มีอะไรต่างๆเข้ามาเส้นทางค่อนข้างแคบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการฝึกฝนก่อนนะครับแล้วก็ได้รู้สมรรถนะของรถยนต์ ตนเองนะครับอย่างเต็มที่นะครับแรงบิดมาเท่าไหร่อย่างคันนี้ถามว่าปรุงแต่งอะไรบ้างยกสองนิ้วกล่องคันเร่งไฟฟ้า อันนี้จำเป็นนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าบางคนบอกมีปุ่ม power mode แล้วไม่จำเป็นต้องใช้มั่งกล่องคันเร่งไฟฟ้ายังจำเป็นผมลองมาแล้ว คันเร่งมันจะไม่คมเมื่อคันเร่งมันไม่คม นะครับ แตะปุ๊บมันไม่ตามรอบ นี่ผมปรับแค่เบอร์สาม คุณจะให้คมกว่านี้เบอร์ห้า เบอร์เจ็ด เบอร์เก้า นะครับ ถ้าเบอร์สิบสี่นี่ไม่ไหว หน้ามันกระชากเกินไปนะครับ แค่นี้ก็ขับสนุก ผมแต่งอะไรอีกคันนี้นะครับ ก็นี่ครับยกสองนิ้วนะ ช่วงล่างไอรอนแมน แหนบก็ยกเห็นไหมครับ มันจะห้อยได้เยอะ แต่ล้อยังไม่สัมผัสพื้นเลย นะครับ ยังไม่สัมผัสพื้นเลย นี่มุมกดขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปไม่ไปแล้วครับผม นะครับ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับ เขาเรียกมุมทะแยงครับ มุมอับ มุมอับโชค ของออฟโรด คนรุ่นเดิมๆที่ใช้รถรุ่นเก่าๆ ก็ถอยครับ ถอยแล้วก็แทกใหม่ อันนี้แค่เดินหน้าเติมคันเร่งไป เดี๋ยว traction control มันบริหารเองนะครับ มันทำงานง่ายมากนะครับ จนคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมาย แค่เติมคันเร่งนะครับ เดี๋ยวมันก็ฝัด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  จบทุกๆอย่างนะครับ คันนี้แต่งอะไรอีกนะครับ ก็มี กรองนะครับ ให้สูดอากาศดีขึ้นของของ บี เอ็ม ซี นะครับ ใส่ boost speed ของ อี ซี ยู Shop กล่องคันเร่งไฟฟ้า ใส่ snorkel ของ ที เจ เอ็ม นะครับ ใส่ผ้าเบรกของ เอ ซี นะครับ น้ำมันเครื่องเต็มระบบกับ Liqui Moly ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมใช้ Liqui Moly หมด นะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมไม่ได้ remap ไม่ได้จูนไม่ได้อะไรต่างๆนะครับ ถามว่าพอใจไหมโอ้แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว นะครับ ยิ่งรถมีระบบเทคโนโลยีอย่างนี้นะคุณไม่ต้องไปนั่งขย่มกระบะไอ้ที่ไปขย่มกระบะเนี่ยรุ่นอันนั้นคือเพื่อให้เกิดหน้าสัมผัส นะครับ รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ถ้ามี traction control ต้องไม่ต้องขึ้นไปขย่มแล้วครับ แต่คันนี้นะครับ ถ้าผมต้องการที่อยากจะใส่ diff lock อีกชุดหนึ่ง คือในล้อคู่หน้าสามารถทำได้ครับ ก็ต้องไปซื้อเสริมใส่เข้าไปในล้อคู่หน้า ก็จะมีอานุภาพของอาวุธที่ร้ายกาจขึ้นอีกนะครับผม สวัสดีครับ สนับสนุนโดย โตโยต้าล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ ซื้อรถยนต์โตโยต้าคิดถึงโตโยต้าล้านนา ศูนย์ ห้า สาม สี่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า